สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมทราบไหมคะว่าโรคหลอดเลือดสมองเป็นสาเหตุการเสียชีวิตเป็นอันดับหนึ่งของประชากรไทย ที่มีอายุมากกว่า 60 ปีขึ้นไป เนื่องจากโรคนี้มักจะเกิดอย่างเฉียบพลันค่ะ วันนี้นะคะ ดิฉันจะมาให้ความรู้เกี่ยวกับโรคหลอดเลือดสมองนะคะ โดยเฉพาะการสังเกตอาการ เพราะโรคนี้นะคะ รู้เร็วรอดค่ะ โดยจะมีสถานการณ์จำลองให้ดูเบื้องต้นก่อน ที่จะเข้าสู่ช่วงให้ความรู้กับดรสุกัญญานะคะ
สวัสดีค่ะทุกคน ถ้าพร้อมแล้วไปชมกันได้เลยค่ะ
สวัสดีทุกคน เราชื่อจานะ เราเป็นคนที่ชอบกินอาหารหวานมันเค็มมาก ใช่เลยทุกคน เป็นอย่างที่ทุกคนคิดเลย ตอนนี้เรากำลังเป็นทั้งโรคเบาหวาน ความดัน และตอนนี้เรากินยาประจำตัวอยู่ก็คือยาคุมแบบรายเดือน เพราะเราอาจจะเป็นซีสต์ในถุงรังไข่ได้ คุณหมอเลยแนะนำให้กินแบบนี้ และอยู่มาสักพักหนึ่งเรารู้สึกว่าเรามีอาการยกแขนไม่เท่ากัน แต่เราก็ไม่ได้เอะใจอะไรหรอกนะ เราก็เลยออกไปหาเพื่อนต่อ จนมีเพื่อนสังเกตอาการความผิดปกติของเรา คือแขนขาอ่อนแรง จนเรามีอาการหนักขึ้น เวียนหัวและฟุบล้มลงไปกับพื้น และเพื่อนๆก็ได้เข้ามาเห็น เลยพาส่งโรงพยาบาลโดยทันที ใช่เลยค่ะทุกคน คุณหมอได้ตรวจพบว่าเราเป็นโรคหลอดเลือดสมองอุดตัน ซึ่งเกิดจากนิสัยการกิน และโรคประจำตัวที่เราเป็นอยู่ในตอนนี้
ค่ะก็จบไปแล้วนะคะสำหรับเหตุการณ์จำลองสถานการณ์ ต่อไปนะคะพบกับช่วงให้ความรู้กับดรสุกัญญาค่ะ สวัสดีค่ะท่านดรค่ะ ไม่ทราบว่าวันที่ 29 ตุลาคมของทุกปีนี้เป็นวันอะไรเหรอคะ
เป็นวันของโรคหลอดเลือดสมองค่ะ
แล้วทราบมาว่าโรคหลอดเลือดสมองเนี่ยทำให้มีผู้ป่วยเสียชีวิตจากโรคนี้มากในแต่ละปีใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ จริงๆแล้วโรคนี้อยู่รอบตัวเรานะคะ โรคหลอดเลือดสมองหรือโรคสโตรก และเรามาทำความเข้าใจกับโรคนี้กันว่าเกิดขึ้นได้อย่างไรค่ะ
โรคหลอดเลือดสมองคือ ภาวะที่สมองขาดเลือดไปเลี้ยง เนื่องจากหลอดเลือดอุดตัน หรือหลอดเลือดแตก ส่งผลให้เนื้อเยื่อในสมองถูกทำลาย และการทำงานของสมอง หรือทั้งหมดทำงานผิดปกติ อาการเกิดขึ้นทันทีทันใด สาเหตุเกิดจากอะไรนะ 1. ความดันโลหิต ภาวะความดันโลหิตสูงทำให้หลอดเลือดเสื่อม เนื่องจากแรงดันเลือดที่ออกมาจากหัวใจมีแรงดันสูงขึ้น ทำให้ผนังหลอดเลือดเสื่อมเร็ว ขาดความยืดหยุ่น และแตกเปราะง่าย พบว่ามี 35-73% ผู้ป่วยโรคหลอดเลือดสมองมีภาวะความดันโลหิตสูงร่วมด้วย 2. การดื่มสุรา คนที่ติดสุราจะทำให้ความดันโลหิตสูง การสร้างเม็ดเลือดแดงลดลง เกล็ดเลือดต่ำ ส่งผลให้เลือดออกง่าย หยุดยาก หลอดเลือดเปราะบาง 3. การสูบบุหรี่ บุหรี่มีสารนิโคตินที่ทำให้หลอดเลือดหนืด เกิดลิ่มเลือดได้ง่าย ผนังหลอดเลือดเปราะทำให้ไขมันไม่ดีเพิ่มขึ้น เกิดการตีบของหลอดเลือด ส่งผลให้ขาดสารอาหารและออกซิเจนไปเลี้ยง 4. การรับประทานอาหารรสจัด อาหารที่มีไขมันมาก ทำให้น้ำหนักตัวขึ้นมาก หรืออาจเสี่ยงต่อเป็นโรคเบาหวาน ทำให้เกิดภาวะดื้ออินซูลิน เกิดการเพิ่มไขมันเลว ส่งผลให้เกิดหลอดเลือดตีบตัน เพราะมีไขมันไปเกาะ ทำให้หลอดเลือดไหลไม่เพียงพอ 5. ความเครียด เมื่อเกิดความเครียด ร่างกายจะหลั่งฮอร์โมนคอร์ติซอล ทำให้การเต้นของหัวใจเร็วขึ้น มีภาวะความดันโลหิตสูงที่ไม่สามารถควบคุมได้ 6. โรคหัวใจ โรคลิ้นหัวใจรั่ว หรือหัวใจเต้นผิดจังหวะ โรคเหล่านี้ล้วนเป็นสาเหตุของการเกิดลิ่มเลือด และถ้าลิ่มเลือดอุดตันก็จะทำให้เกิดโรคหลอดเลือดสมอง โรคหลอดเลือดสมองคืออะไรนะ เกิดจากการอุดตันของหลอดเลือด จนทำให้หลอดเลือดไปเลี้ยงสมองไม่พอ มีสาเหตุมาจากไขมันที่เกาะตามผนังหลอดเลือด จนทำให้เส้นเลือดตีบ 2. หลอดเลือดสมองแตก อาจเกิดได้จากการมีความเครียด การตื่นเต้น การมีความกังวล ทำให้มีความดันเลือดสูง เมื่อหลอดเลือดขยายมากขึ้น จะทำให้หลอดเลือดบางจนแตก วิธีการป้องกัน 1. เช็คตรวจสุขภาพประจำปี ตรวจไขมันในเลือด ตรวจน้ำตาลในเลือด ตรวจระดับไขมันดีและไขมันเลว 2. หางานอดิเรกทำเพื่อผ่อนคลายความเครียด อ่านหนังสือฟังเพลง 3. ควบคุมความดันโลหิต ไขมัน และน้ำตาลในเลือดให้อยู่ในเกณฑ์ปกติ 4. ทำอาหารให้ครบ5หมู่ และลดอาหารรสเค็ม รสหวาน รสมัน 5. ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ อย่างน้อย 30 นาทีต่อวัน 3 ครั้งต่อสัปดาห์ เต้นแอโรบิก เดิน หรือวิ่งบ่อยๆ 6. ควบคุมน้ำหนักให้เหมาะสม 7. ลดการสูบบุหรี่ 8. ลดการดื่มสุรา อาการเตือน F Face ใบหน้ามีอาการชา ปากเบี้ยว มุมปากตก กล้ามเนื้อใบหน้าอ่อนแรงครึ่งซีก A Arm แขนขาอ่อนแรง เดินเซ ทรงตัวลำบาก S Speech การพูดมีลักษณะพูดไม่ออก ลิ้นแข็ง หรือพูดไม่ชัดทันทีทันใด T Time รู้เวลาเริ่มมีอาการ คือจากเวลาที่มีอาการต้องเข้าการรักษาภายใน 3 ชั่วโมง วิธีการรักษาแบ่งตามโรคดังนี้ 1. หลอดเลือดสมองอุดตัน 2. หลอดเลือดสมองแตก 1. หลอดเลือดสมองอุดตัน แพทย์จะให้ยาละลายลิ่มเลือด ทางหลอดเลือดดำ ใช้เวลาประมาณ 60 นาที และต้องสังเกตอาการผู้ป่วยอย่างใกล้ชิด การใส่สายสวนลากลิ่มเลือด จะใช้สายสวนแทงบริเวณขาหนีบ เข้าไปยังหลอดเลือดแดง ถึงตำแหน่งที่ลิ่มเลือดอุดตัน ตะข่ายลากลิ่มเลือดจากกลางออก จนถึงผนังหลอดเลือด เพื่อตัดลิ่มเลือดออกจากสายสวน ทำให้หลอดเลือดสมองทำงานได้ตามปกติ 2. หลอดเลือดสมองแตก จะต้องควบคุมปริมาณเลือดที่ออกตามการรักษาระดับความดันโลหิต โดยใช้ยาลดความดันโลหิต เพื่อป้องกันการแตกซ้ำ ในกรณีที่เลือดออกมาก แพทย์อาจพิจารณาผ่าตัดเพื่อป้องกันความเสียหายต่อสมอง โดยการผ่าตัดจะขึ้นอยู่กับตำแหน่งของเลือดที่ออกภายในสมอง และขนาดของสมองของก้อนเลือด ภาวะแทรกซ้อนที่จะเกิดขึ้นชั่วคราว หรือเกิดการพิการถาวร ความรุนแรงเกิดขึ้นอยู่กับระยะเวลาที่สมองขาดเลือด อัมพาต ปัญหาการพูด เสียความทรงจำ อารมณ์แปรปรวน เจ็บปวด หรือชาบริเวณร่างกาย
สุขภาพดีเริ่มได้ที่ตัวคุณ รู้ เร็ว รอด สำหรับวันนี้นะคะคลิปวิดีโอคุณแปดก็ได้จบลงไปแล้วนะคะ ขอบคุณ
ไม่ว่านานเท่าไรก็เพื่อนกัน จะสนิทหรือไม่ก็เพื่อนกัน